รู้เท่าทัน รู้เท่าธรรม เรื่องใช้ธรรมะนำทางใจ ในยามที่ชีวิตประสบกับความทุกข์ยาก ลองมองดูรอบๆตัวเราสิครับ ทุกคนก็ต้องเจอกับเรื่องยากลำบากทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องที่รู้สึกว่าทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ บางทีมันก็รู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้กลางพายุ หมดแรงจะสู้ต่อจนอยากจะยอมแพ้ไปซะตรงนั้น แต่รู้ไหมครับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่าธรรมะเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ มันเหมือนเป็นคู่มือการใช้ชีวิตที่จะช่วยให้เรากลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง ไม่ว่าชีวิตจะพังแค่ไหนก็ตาม ธรรมะไม่ได้บอกให้เราเลิกทุกข์นะ แต่สอนให้เราอยู่กับความทุกข์ให้เป็น และดึงพลังใจของเราออกมาใช้ เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ ขอเปรียบเทียบง่ายๆให้ฟัง เหมือนเรื่องเล่านิทาน ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า ในวันที่ท้อแท้ที่สุด เราจะกอดตัวเองและไปต่อได้อย่างไรบ้าง ลองมาดูกันนะครับ เรื่อง สายน้ำที่ไม่เคยแพ้หินผา ลองนึกภาพตามนะครับ ชีวิตของเราก็เหมือนกับสายน้ำที่ตั้งใจจะไหลจากภูเขาสูงไปหาทะเลใหญ่ในฝัน การเดินทางของสายน้ำเต็มไปด้วยความหวังและความสนุกสนาน แน่นอนว่าทางเดินของสายน้ำไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันต้องเจอก้อนหินและหินผาขวางทางอยู่ตลอดเวลา บางครั้งสายน้ำก็ไหลไปชนหินก้อนใหญ่จนกระเด็นแตกเป็นฟองฝอย มันเจ็บปวด ผิดหวัง และคิดว่าเรามันอ่อนแอเกินไปหรือเปล่า ถึงได้พ่ายแพ้แค่ก้อนหินก้อนเดียว แต่สิ่งที่สายน้ำทำคือ มันไม่ได้หยุดนิ่ง มันยอมให้ตัวเองแตกกระเซ็นไปชั่วขณะ แล้วรวบรวมตัวเองให้เป็นกระแสอีกครั้ง หาช่องทางไหลลอดหรือไหลอ้อมไป เวลาเราเจอปัญหา เราก็แตกสลายได้นะ ร้องไห้ได้ ท้อได้ แต่ห้ามหยุด ให้จำไว้ว่า ความผิดหวังมันแค่เกิดขึ้นชั่วคราว ซึ่งเป็นไปตามหลักอนิจจัง ทุกอย่างไม่เที่ยง เราแค่ต้องใช้เวลารวบรวมใจ แล้วหาทางไปต่อ ในบางช่วงเจอทางตัน จนสายน้ำรู้สึกว่า จบแล้วเราคงต้องติดอยู่ตรงนี้ตลอดไป ความรู้สึกนี้มันหนักหน่วงเหมือนถูกหินผาบดทับ แต่สายน้ำสังเกตเห็นว่า แม้หินผาจะดูแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เมื่อมันไหลผ่านไปเรื่อยๆ ทีละหยดทีละวัน หินผานั้นก็ค่อยๆถูกกัดเซาะและสึกกร่อนลงไปทีละนิด ความสิ้นหวังก็เหมือนหินผาล่ะครับ มันใหญ่มาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะมันไม่ได้ เราแค่ต้องใช้ความสม่ำเสมอเข้าสู้ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักวิริยะ ไม่ต้องพยายามชนะมันในวันเดียว แค่ทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ดีต่อใจในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเจ้าหินผาแห่งความสิ้นหวัง มันก็พังลงไปเอง และในยามที่สายน้ำเกือบจะยอมแพ้ ก็มีเสียงกระซิบจากต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเป็นตัวแทนของสติปัญญาและธรรมะดังขึ้นมา เจ้าสายน้ำ เจ้าไม่ได้อ่อนแอ เจ้าแค่ลืมพลังที่เจ้ามีอยู่ในตัวไป ต้นไม้บอกว่า เจ้าต้องไหลตลอดเวลา จำไว้ว่าการหยุดนิ่งคือความพ่ายแพ้ ยิ่งเจ้าไหลช้าเท่าไหร่ เจ้ายิ่งรู้สึกว่าก้อนหินมันใหญ่ขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเจ้าไหลไปอย่างสม่ำเสมอและมั่นคง พลังของน้ำมันจะค่อยๆรวมตัว และเจ้าจะรู้สึกว่าอุปสรรคมันเล็กลงไปเอง เวลาท้อให้ถามตัวเองว่า วันนี้เราจะทำอะไรเล็กๆที่ดีได้บ้าง อาจจะเป็นการลุกไปอาบน้ำ การกินข้าวให้ตรงเวลา การอ่านหนังสือธรรมะแค่ 5 นาที หรือการนั่งหายใจเข้าออกอย่างมีสติ การไม่หยุดทำความดี คือการให้กำลังใจตัวเองที่ดีที่สุด
ต้นไม้บอกอีกว่า ความอดทนไม่ได้แปลว่าทนจนระเบิดนะ แต่มันแปลว่าใจเย็น เหมือนน้ำที่ยอมรับว่าหินมันอยู่ตรงนั้นจริงๆ แต่มันไม่โวยวาย ไม่ตีโพยตีพาย มันแค่ไหลผ่านไปอย่างนุ่มนวล เมื่อความรู้สึกแย่ๆเข้ามา ให้ลองฝึกใช้สติเข้ามาสังเกตมัน เหมือนเราเป็นคนดูหนัง แล้วนั่งดูอารมณ์นั้นๆ ว่ามันมาแล้วก็ไป ซึ่งเป็นไปตามหลักอนัตตา คือมันไม่ยึดติดอะไรได้ไม่ได้ ไม่ต้องไปเกลียดมัน ไม่ต้องไปผลักไสมัน แค่รับรู้ว่ามันมี แล้วบอกตัวเองว่า โอเค วันนี้ใจเรากำลังเศร้า แต่ไม่เป็นไรนะ เราอยู่กับมันได้ นี่แหละคือการให้กำลังใจที่อบอุ่นที่สุด เมื่อสายน้ำไหลผ่านหินผามาได้ มันเรียนรู้ว่าการให้กำลังใจที่ดีที่สุด ไม่ใช่การบอกตัวเองว่าแกต้องเข้มแข็ง แต่มันคือการฝึกใจให้ดีกับตัวเอง เมื่อสายน้ำเหนื่อย มันจะยอมไหลช้าลงบ้างเพื่อพักผ่อน แต่มันไม่เคยตำหนิตัวเอง มันแค่บอกตัวเองว่า พักสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาสู้ใหม่ เวลาเราล้ม อย่าซ้ำเติมตัวเองเลยนะครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเหนื่อย ธรรมะสอนให้เรามีเมตตา ความอยากให้ตัวเองมีความสุข และกรุณา ความอยากให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ จงพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน เมื่อสายน้ำมีแรง มันก็แบ่งปันความเย็นให้กับต้นไม้ใบหญ้าทำให้รอบข้างเขียวชอุ่ม การได้ให้ทำให้ใจของสายน้ำเบิกบานอย่างประหลาด เวลาเราท้อ อย่าจมอยู่กับเรื่องของตัวเองอย่างเดียวนะ ลองหาทางช่วยเหลือ หรือเป็นกำลังใจให้ใครสักคนเล็กๆ น้อยๆ ดูสิ การให้จะทำให้เราลืมความทุกข์ของตัวเองไปชั่วขณะ และใจเราจะพองโตขึ้นมาทันที จำไว้นะครับว่าความท้อแท้สิ้นหวังมันไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตชั่วคราว และมันต้องผ่านไปอย่างแน่นอน เวลาท้อให้หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ความรู้สึกแย่ๆนี้มันจะอยู่ไม่นานหรอก เหมือนฝนตกก็ต้องหยุด สติจะเป็นเหมือนไฟฉายที่ส่องให้เราเห็นว่า ความทุกข์มันไม่ถาวร สรุป เราจะทำยังไงเมื่อมีความทุกข์เข้ามา เริ่มจากแบ่งปัญหาใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กๆ แล้วค่อยๆ แก้มันไปทีละนิด ไม่ต้องเร่งรัดผลลัพธ์ แค่ทำมันด้วยความตั้งใจจริง อย่างสม่ำเสมอ เหมือนน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะหิน นั่นแหละคือพลังที่แท้จริง ในวันที่แย่ให้กำลังใจตัวเองด้วยคำพูดดีๆ ให้อภัยตัวเองที่ทำผิดพลาดไปบ้าง และเมื่อทำดีที่สุดแล้ว ให้ปล่อยวางผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ จำไว้เสมอนะครับ ว่าเราคือสายน้ำที่ไม่มีวันแห้งเหือด เรามีพลังในการปรับตัวและไหลไปข้างหน้าอยู่เสมอ ไม่ว่าวันนี้จะเจอก้อนหินใหญ่แค่ไหนก็ตาม ล้มได้ก็ลุกได้ ขอให้ธรรมะเป็นเหมือนมือที่โอบกอดใจเราไว้แน่นๆนะครับ เพื่อให้การฝึกสติเป็นไปอย่างราบรื่น เราขอเสนอตัวช่วย คือกำไลไม้ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นจุดยึดเหนี่ยว ให้ท่านระลึกถึงลมหายใจอยู่เสมอ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าใจกำลังเกิดความท้อแท้ เพียงแค่ใช้กำไลไม้นี้เป็นเครื่องมือในการฝึกสติได้ในทุกวัน และใช้น้ำมันหอมระเหย เพื่อบรรยากาศแห่งความสงบและการผ่อนคลายให้กับตัวเอง หรือจะอ่านหนังสือธรรมะดีๆ สักเล่ม ที่เป็นแผนที่นำทางสู่ปัญญาและความเข้มแข็ง ท่านสามารถเริ่มต้นสร้างพลังใจจากตัวช่วยเหล่านี้ได้เลย กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะครับ